ถ้าเขานั่นจริงก็ต้องไหวนะ ก็ต้องยอมรับสภาพ
ชาวนาบ้านใหญ่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารายนี้เป็นหนึ่งตัวแทนของชาวนาหลายคนที่มีที่นาปลูกข้าวเป็นของตัวเองรับได้กับแนวทางการปรับลดราคาจำนำข้าวเปลือกนาปรังปี 2556 ที่ลดลงจากราคาตันละ 15,000 บาทเหลือตันละ 12,000 บาทเพราะราคานี้ยังถือว่าดีกว่าไปขายข้าวให้กับโรงสีเอกชนทั่วไปที่จะกดราคารับซื้อถูกกว่านี้แม้ราคารับจำนำใหม่จะได้กำไรน้อยลงไปบ้างแต่ก็ยังถือว่าไม่ขาดทุนเพราะไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในส่วนค่าเช่าที่
พอช่วงใกล้เกี่ยวประมาณสัก15 วันเนี้ยเราก็ปล่อยน้ำให้แห้งเลย ถ้าแห้งยิ่งแห้งยิ่งอะไรยิ่งดีความชื้นจะลดน้อยลง
ผู้ใหญ่อุบลแจกแจงให้ทีมข่าว NBT News Focus ฟังว่าที่ผ่านมาสามารถจำนำข้าวกับรัฐบาลโดยถูกหักค่าความชื้นในระดับ 18-20% ให้ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทต่อ 1 ตัน โดยมีต้นทุนมาจากค่าปุ๋ย ยาฮอร์โมน เพื่อกระตุ้นคุณภาพข้าว และค่าแรงงานฉีดยาฆ่าแมลง หว่านปุ๋ย ตกอยู่ประมาณ 4,300 บาท เคยได้กำไร 8,600 บาท แต่ถ้ารัฐบาลจำนำข้าวนาปรังโดยให้ราคาเต็ม 12,000 บาท ไม่หักค่าความชื้นและสิ่งเจือปนก็จะได้กำไรอยู่ที่ 7,700 บาท ถ้าดูส่วนต่างแล้วก็ถือว่ามีไม่มากเพียงแค่หลักพันบาท
15,000มันก็ยังได้ตก 14,000เต็มที่อะความชื้นประมาณ18 19 14,000ได้ แต่ไอ้15,000เป็นไปไม่ได้ชาวนาทุกคนนะ แต่เรามาลดเหลือ 12,000นี่ก็โอ้โห ยิ่งหนักเลยทีนี้ อย่างดีแต่สูงสุดคงได้แค่หมื่นเศษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นชาวนาจึงเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณารับจำนำข้าวเรทราคาใหม่โดยไม่หักค่าความชื้นก็จะไม่ทำให้ชาวนาสูญเสียรายได้มากเกินไปยกเว้นกรณีที่ชาวนาบางรายต้องเช่าที่นาทำกินก็จำต้องแบกรับภาระและมีกำไรลดน้อยลงเพราะต้นทุนค่าเช่าที่นาปรับราคาแพงขึ้นและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับกลไกตลาดผู้ที่ปล่อยแปลงนาให้เช่าควรลดราคาลงเพื่อความสมดุล
แล้วค่าเช่าเขาก็ยังว่าเขาก็ต้องเก็บแพงแต่ของนาเขาก็อยากได้ค่าเช่าสูงไอเราเป็นชาวนาก็อยากให้ค่าเช่ายังให้น้อยต่ำลงมาก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้าวราคามีแล้วก็ต้องเก็บตาม <laughs> ราคาที่ข้าวรัฐบาลเขาให้
ทั้งหมดนี้ไม่เพียงชาวนาเท่านั้นที่ต้องปรับตัวแต่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่เจ้าของแปลงนาให้เช่าผู้รับซื้อหรือแม้ผู้บริโภคข้าวต้องปรับตัวทั้งองคาพยพเป็นการช่วยเหลือเพื่อความอยู่รอดซึ่งกันและกัน ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus